เมื่อตอนต้นเดือนน่ะจำได้ปะตอนที่มาเซอร์ไพรส์วันเกิดเราอะ เรายังบอกเลยว่าเฮ้ยเดือนเนี้ยกรกฎาคมเนี่ย ยังเหลือของขวัญวันเกิดอีกชิ้นหนึ่งที่อยากได้มาก คืออยากเห็นหน้าตาของการเมืองไทยเป็นหน้าตาใหม่ๆ ก็อุตส่าห์ไป กามากับมือตอนเดือนพฤษภาคมนะ ผ่านไปสองเดือนใช่ปะ สิบสี่กรกฎาคมก็แล้วสิบเก้ากรกฎาคมก็แล้ว นี่มันเกิดเรื่องบ้าบออะไรของมันวะ ตอนที่เราไปวิ่งเมื่อตอนเย็นน่ะ เราก็เห็นเพื่อนเราใน Twitter หลายคนเลยอะอยู่ที่เนี่ย ก็เลยส่งเมสเสจไปหาไงว่า ไปไหม
อืมขอบคุณมากเลยที่ส่ง message มาเพราะตอนนั้นอ่ะกำลังโกรธแบบจะคลั่งตายอ่ะถ้าไม่ได้ทำอะไรสักอย่างมีหวังแบบว่าเผาบ้านอ่ะเพราะกำลังเดือดมากอ่ะพอได้รับ message ก็คิดอยู่อย่างเดียวเลยว่าต้องเอาตัวไปจุ่มอยู่ตรงนั้นให้ได้ไปอยู่ท่ามกลางแบบผู้คนตรงนั้นให้ได้อะ
เอาเข้าจริงๆตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอารมณ์ไหนบ้างนะแต่วันนี้ผู้คนที่เราเจอ ก็ดูเหมือนจะหลากหลายอารมณ์ด้วยเหมือนกัน เราเห็นหลายคนที่กำลังโกรธอยู่ เราเห็นหลายคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยว่ามันคืออะไรวะ ทำไมพวกเขาถึงปู้ยี่ปู้ยำเรื่องราวจนมาถึงขนาดนี้ได้ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเห็นคนมีความหวังกันนะ
อืม
เราเห็นพวกเขายิ้ม เราเห็นพวกเขาเจอกันกอดกันทักทายกัน แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ยกูสู้มาเก้าปีแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวเนี่ยจะเป็นอะไรไปล่ะ
เราเราว่าเราเห็นเส้นเส้นแบ่งอารมณ์นี้ชัดเลยนะคือตอนตอนก่อนไปอ่ะอย่างที่บอกอ่ะมันก็มีทั้งความสับสนความอึดอัดความนู่นนี่แต่พอแบบไปอยู่รวมๆกันแล้วโดยเฉพาะ ตอนที่เพลงของบทเพลงของสามัญชนขึ้นอ่ะแล้วคุณป้าข้างๆอ่ะ แกร้องเพลงนี้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังเว้ย แล้วเราก็รับพลังนั้นมาเต็มๆแล้วก็ก็ก็แบบว่าไอ้ไว้หรือบรรยากาศตรงนั้นน่ะมันช่วยพยุงความรู้สึกเราที่กำลังดิ่งลงเมื่อตอนบ่าย กลับกลายให้เป็นแบบค่อยๆแบบเหมือนสยายปีกบินขึ้นเรื่อยๆอะนึกออกปะมันเหมือนเรากำลังลอยอยู่บนหลักการที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ถูกต้องยังไงก็ไม่รู้อะ
ได้เจอคนรู้จักได้เจอเพื่อนหลายคนเลย แล้วก็จูงมือกันมานั่งข้างหน้าเวทีด้วยกัน เพื่อนเราคนหนึ่งยังบอกเลยว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำไมรู้แต่ว่า วันนี้ต้องมายืนยันตัวตนที่เนี่ย ว่าพวกแกกล้าทำกับฉันแบบนี้ใช่ไหมเอาสิ
อืม อืมอืม
ก็มาดิครับ
ชอบอีกหลายๆคนตอนนั่งคุยกันกับเพื่อนๆเนาะบางคนแบบก็สารภาพตรงๆว่าเออฉันไม่ได้โกรธขนาดนั้นว่ะแต่ฉันถ้าฉันไม่ได้มาฉันจะรู้สึกผิดกับอีกคนนึงก็คือเหมือนกันก็เหมือนเดาๆได้อยู่แล้วว่ามันจะออกมาแนวนี้แต่วันเนี้ยที่มาเนี่ยก็มาเพื่อยืนยันในหลักการว่าฉันเลือกหลักการที่ถูกต้องฉันจะต้องแบบว่ามาอยู่มาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
นึกถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะวันที่โหวตนายกวันแรกอ่ะ วันนี้เราไปวิ่งที่บึงอ่ะจำได้เลยว่าไอ้ทุกคนที่ไปวิ่งเนี่ยไม่ได้ตั้งใจวิ่งเลยทุกคนแม่งเปิดมือถือแล้วก็ก้มตาดูเขาขานชื่อกันอยู่ว่าใครเห็นชอบไม่เห็นชอบอ่ะ เออแล้วเนี่ยทุกคนที่อุตส่าห์ตั้งใจก้มดูมือถือเพื่อรอผลโหวตวันนั้นอ่ะ เขาก็คงงงๆกับเราอ่ะว่าอะไรวะสิบสี่ก็แล้วสิบเก้าก็แล้ว แต่เราว่าดีออกนะ ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น ได้รู้อะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนเรารู้สึกว่า เออ เอาแบบนี้แหละ เอาให้พวกเราตื่นตัวกันเยอะๆ ที่ผ่านมาแม่งวางหมากอะไรไว้เยอะแยะขนาดเนี้ย คิดว่าจะเอาชนะหลักการที่มันถูกต้องหรือว่าจะเอาชนะผู้คนที่ตื่นรู้กันทั้งประเทศแล้วได้งั้นเหรอ
ตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาที่เราเลือกตั้งอ่ะเราประชาชนอ่ะเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วคอยคอยฟังว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ปะแต่คืนนี้สิ่งที่เราเห็นคือ เราชอบ ภาพที่คนเขียนลงกระดาษแล้วแปะอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วเราไปยืนอ่านเนี่ยโคตรฟินอ่ะทุก message มันร้อยต่อเข้าด้วยกันและมันเป็นไปในทางเดียวกันว่าประชาชนต้องการอะไรแบบชัดเจนมันไม่มีตรงไหนงงเลยรอบเนี้ยทุกคนไม่มีตรงไหนที่ที่ลังเลเลย ทุกคนแบบว่าเห็นไปในทางเดียวกันว่าเฮ้ยเรื่องง่ายๆอ่ะแกเรื่องเสียงของฉันหนึ่งเสียงรวมกันได้กี่ล้านเสียงเนี่ยตามประชาธิปไตยโหวตเสียงไหนชนะมันก็คือตามนั้นนะอย่ามาเล่นตุกติกอย่ามาเล่นนอกเล่นในเนาะแล้วคืนนี้มันเลยแบบเหมือนได้เห็นเสียงของคนอื่นๆซึ่งเราก็ได้ยินอยู่เนาะแต่พอการได้เห็นภาพที่เป็นรูปธรรมอ่ะมันโคตรฟินเลยอ่ะ
เราไม่ได้ขออะไรมากเลย ขอแค่ความเป็นปกติอะ แค่คิดให้เหมือนคนบนโลก คิดให้เหมือนคนประเทศอื่นเขาอะคิดแบบคนปกติเขาคิดกันอะ แค่นี้เอง
ที่ผ่านมาครับพี่น้องทุกคนนะฮะมีเรื่องที่อัดอั้นตันใจเก็บไว้มานานไม่รู้จะระบายที่ไหน ที่ตรงนี้ครับมีที่ระบายให้กับทุกท่านนะฮะ
จริงๆสารภาพเลยนะตอนก่อนไปกับตอนกลับเนี่ยของเราอ่ะแม่งคนละ feel เลยเว้ยตอนก่อนไปอ่ะยอมรับว่ามีความท้อแท้อยู่บ้างแล้วมันเหมือนมีความโดดเดี่ยวอยู่บ้างเหมือนแบบว่าเราโกรธแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะหาทางออกกับมันยังไง ตอนที่ฟังเพลงบนเวทีร้องเพลงเอ่อเราคือเพื่อนกันของวงสามัญชนแล้วหลังจากนั้นอีกแป๊บหนึ่งก็มีการจุดพลุเล็กๆสักพลุหนึ่งอ่ะช่วงเวลาแถวๆนั้นอ่ะมันมันทำงานกับในใจของเราหนักมากว่าเฮ้ย เราไม่ได้กำลังต่อสู้กับกับสิ่งสิ่งห่วยแตกอันเนี้ยอยู่เพียงคนเดียวเว้ยมันมีเพื่อนที่ร่วมอุดมการณ์ของเรามีคนที่คิดเหมือนเรามีคนที่ร้องเพลงเดียวกันกับเรามีคนที่มีความหวังเดียวกันกับเราอีกอยู่อีกเป็นจำนวนมากอ่ะ เราเลยรู้สึกว่าความหวังที่ดูเหมือนแบบถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะเราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันริบหรี่ลงไปเรื่อยๆแต่พอเรามารวมอยู่ด้วยกันไอ้ความหวังเล็กๆของเราอ่ะมันเป็นความหวังที่เราเห็นชัดว่าเป็นความหวังที่ใหญ่มากๆ